นี่คือจังหวะที่ชาวบ้านทั้งสองฝ่ายนะคะเกิดการปะทะคารมกันอยู่สักพักหนึ่งค่ะ ฝ่ายหนึ่งเป็นตัวแทนชาวบ้านสามตำบลในสองอำเภอ มีตำบลละลวดอำเภอชำนิตำบล แล้วก็ตำบลก้านเหลืองที่อำเภอนางรองค่ะได้รวมตัวกันออกมาเรียกร้องขอให้หน่วยงานภาครัฐเปิดเหมืองลอยระบายน้ำลงสู่ลำมาดแต่ว่าชาวบ้านอีกฝ่ายหนึ่งคัดค้านไม่ให้เปิดเหมืองลอยจุดดังกล่าวนะคะเพราะกลัวว่าน้ำจะทะลักเข้าท่วมบ้านเรือนของตนเองค่ะตอนนี้น้ำจากลำมาดเอ่อล้นตลิ่งท่วมไปแล้วหลายบ้านและถ้าหากว่าเปิดเหมืองตรงจุดนี้ก็จะทำให้น้ำไหลเข้าไปเพิ่มเติมได้ก่อนที่ ทั้งสาม ก็ยอมถอยค่ะไม่เปิดเหมือง เพื่อระบายน้ำเพราะว่า บานปลาย นายละเอียดตัวแทนของชาวบ้านค่ะบอกว่าที่ชาวบ้านออกมารวมตัวกันแล้วก็เรียกร้องให้มีการ นั้นเพื่อต้องการให้ระบายน้ำไม่ให้ท่วมนาข้าวเป็นวงกว้างมากกว่านี้ให้ชาวนานั้นได้พอจะมีผลผลิตเอาไว้บริโภคและทำพันธุ์บ้างเพราะว่าขณะนี้น้ำท่วมได้รับความเสียหายไปแล้วกว่าหนึ่งล้านไร่ค่ะ
ให้เปิดเหมือง พอบรรเทาบ้างข้าวพี่น้องประชาชนจะได้เหลือเหลือพอได้พอได้พันธุ์ข้าว
รอนี่กะ
Tak.
ถ้าเรา มันก็จะเป็นอย่างนี้ตลอด
Itu
ทุกปีทุกปีแล้ว
อ๋อ
ที่เพียง
kena kena mak saya tapi rasa dia ni
ด้าน
kata rasa.
ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านบอกว่าเห็นใจชาวบ้านทั้งสองฝ่ายนะคะว่าถ้าหากว่าไม่ระบายน้ำออกน้ำก็จะท่วมนาข้าว
Tak saya.
เฮ้ยน่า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  นี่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  อุ้ยแล้วก็ลงทำไมเนี่ย
ให้รัฐตรวจสอบ
Eh, jangan turun naik pula.
เสียหายให้
มันลงไว้เอง
Jangan sabi
เออ
Dia kacak, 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 kacak. Ada.
อุ้ยมันมาแล้ว
ไปตรวจสอบที่การก่อสร้าง
เออ
Ni.
บันเทิงชื่อดังย่านรัชดาค่ะเมื่อตรวจสอบพบเป็นอาคารสามชั้น
Datang ke depan.
นี่ สูสูยิงไข อุ้ย
เล่นพนันค่ะพลตำรวจตรีณัฐ
Dia bani eh bro bani.
มีการลักลอบเปิดการพนันและยังไม่พบการกระทำความ
Eh, eh, eh,
ผิด
pakai kata hutang kat betul.
นอกจากเนื่องจากอาคารนี้ยัง อยู่ระหว่างการก่อสร้างและยื่นแบบแข่ง
Bentar je lah.
อุ้ยนี่นี่ เออคนละตัว
จะต้องมีการดำเนินคดีให้ถึงที่สุด
คนละตัวไปดี คนละตัวไปดี
Belum, lupa. Dia.
Deli. Paling lagi.
ส่วนกรณีที่มีการร้อง
Dia
เกินไป
Tu kat ni.
ได้กำชับให้ตำรวจสนสุทธิสารเข้มงวด
ผมหมายเลขสองต้องไปไกล
เกินเหตุ
Hello.
การกระทำความผิด
ๆผมเล่นเลขสองฮะผมต้องไปไกลๆฮะ
แต่ในขั้นตอนนี้ยังสามารถปรับแก้ไขได้
อยู่ใสมันอยู่ใส ต้องเปิดตาให้ดูมันนะ
Pak.
พบศัตรูแล้ว
Dia kok yang sok jauh.
ยาวเหรอ
Hmm.
กำลังไปไกลๆกว่านี้นิดนึงอุ้ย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 อีต่อกูแล้วหมุนต่อกูแล้ว
ศรีรำพึงค่ะคุณแม่
ลูกสองไปยิงข้างบนมันได้ไงวะอุ้ย
นะคะบอกว่าลูกสาว
Dah sampai.
First blood. Double kill.
ในคืนวันนั้นลูกสาวได้วิดีโอคอลมาหาคุณแม่
หัวหัว
ที่เห็นว่าลูกสาวแล้วก็แฟนของลูกสาวอยู่ในสภาพที่
ไหนอะ
คนในช่วงเวลาประมาณตีสามลูกสาวของคุณแม่กระโดด
หลังกายไปแล้วเหรอ
มีปากเสียงกันเรื่อง
นั่นแหละ
ค่ะก่อนที่ในเวลาต่อมาลูกสาวของคุณแม่จะเสียชีวิตลง
เฮ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยเห็นแล้ว
เหตุ
อ่า
Hai, aku ya.
มึงบ้าเก่งกัน
Thanks.
หนักที่สุดคือขั้นที่ลูกสาวของคุณแม่ถูกทำร้ายร่างกายกระโหลกร้าว
เยี่ยมเลย
นั้นไม่ใช่ไม่น่าจะใช่การกระโดดออกจากรถด้วยตัวเองค่ะ
ตาเนาะเนาะสะเออาซะ
Tunggu ah.
โอ้ขอบคุณนะ
Tak ada so.
ตามมา
Hai.
First blood.
อยู่ฝั่งนั้นหมดเลยเหรอ
โอ้โหสุดใจช่วยกูด้วย
ไหน
Nanti nanti jangan gaduh.
ได้ด้วยจ้ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย
Di rumah ni.
นี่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  โอ้ย
ประเทศนะคะ
โอ้ยหลัง
ร้อยสามสิบล้านคน
หลังมา
ใช้ชีวิตกันอย่างยากลำบากเพราะว่า
Double kill.
Aku duk eh eh jangan yang ni duk loi-loi ni.
ชีวิตแบบนี้
Aku percaya dulu, tapi memang
ร้อยสามสิบล้านคนค่ะ ร้อยละประมาณเจ็ดสิบ
เลขสี่จะหายไปไหม
enggak.
มา เมื่อวานนี้นะคะ
Aku nak dia tu jadi takat lah ke ni kenapa tak?
ประกาศ กร
Ya ล็อกเป้าไง
อืม aku ล็อกเป้า
ใช้
โอ้ยพี่อะไรอ่ะ
เดี๋ยวก่อน ada weh.
First blood.
Bisa nak เพื่อน Ayah.
ก็ลำบากเนื่องจาก
Apa? Apa banget? Hmm, yo gitu juga.
เฮ้ยเสมอ
ของข่าวค่ำช่องวันแล้วคุณไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
เราต้องโม้ว่าเราทำได้
Dia tak udah ni. Dia dah nak beli dah. Dalam yang gitu
โอ้ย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 
Boleh yang betul betul. เห็นไหม Koko
ไหน
Koko apa
โอ้ยโอ้ยหลังหลังหลังกะกะนี่เก็บเอา อ๋อ
Koko bagus.
First blood.
Muda dah. Satu lah berapa?
โอ้ยไอ้บักฮาเนี่ย
Triple kill.
ด่านนี้แหละที่กูต้องการ
เออยอมรับ